สวัสดีเนาะครับผมมาครับเฮ็ดเมนู คะน้าหมูกรอบไข่ดาวเนาะครับผมไปครับ อาจจะมืดแหน่หน่อยหนึ่งเนาะครับผมเนาะเพราะว่า มื้อนี้ทางบ้านหมอชนเนาะอาจจะมืดแหน่เนาะครับเพราะว่าครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะครับผมยามเช้าๆตั้งแต่เช้าแล้วครับเนาะถึงว่า อันนี้ก็ เพราะว่าเที่ยงแล้วเนาะครับผมเนาะ ไปครับนี่เนาะครับผม ปรุงรสครับผมผงนัวเนาะ ตามด้วยน้ำตาลเนาะครับ ซอสฝาเขียวครับ ตามด้วยซีอิ๊วขาวครับผม น้ำมันหอยครับ ซีอิ๊วดำจักนิดหนึ่งเนาะครับ ให้เบิ่งหน้าตาเนาะครับผม นี่นะครับ กับคะน้าหมูกรอบ เนาะครับผม ฉ่ำๆน้ำเยอะๆเนาะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ นะครับ ใส่กล่องไปเลยเนาะครับ ลงไปเลยครับ อืม ให้ดูหน้าตาเนาะครับผมซะก่อน นี่เนาะครับผมกับคะน้า หมู กรอบเนาะครับเดี๋ยวไข่ดาวเนาะครับผม อ่าไข่ดาวเนาะครับ ไข่ดาวลงแล้วเนาะครับให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งเนาะครับผม นี่เนาะครับไข่ดาว ลงไป เป็นคะน้าหมูกรอบ ไข่ดาวเนาะครับผม เดี๋ยวไปส่งลูกค้ากันเนาะครับ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายเนาะครับผม